อ่ะ พูดหน่อย
ฮัลโหล วันนี้อยู่ที่ออสเตรเลียค่ะบริสเบน วันนี้ ยายาพามา ออกเรือมา
<laughs> บ้านหลังใหญ่มากเลยครับ เป็นหมู่บ้านติดชายทะเล
ที่มีเรือส่วนตัว
มีเรือส่วนตัว
อยากมีมั่งอ่ะ
หลังละหลายล้านนะครับ ดูบ้านแต่ละหลังนะครับ สวยมาก
โอ้โห
จะแต่ละบ้านก็จะมีเรือเป็นของตัวเอง
มีที่จอดเรือ
มีที่จอดเรือเป็นของตัวเอง
หลังละสองสามลำยอดหก โอ้
อันนี้ก่อนมาที่นี่เราก็มาจับปู เอาปูมาวางกับดักไว้ แล้วมาดัก กับดักที่วางไว้ มันจะใหญ่มาก
บ้านหลังนี้ดิน่ารักจัง
<laughs>
นี่ไงที่จับปู